วันนี้นะครับมาดูจัดผ้าแต่งรถ จัดผ้าแต่งรถแห่นะครับ ในงานบุญ แห่เทียนเข้าพรรษานะครับในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็จะมีนะครับชาวบ้านมาช่วยกันจัดผ้า แต่งรถนะครับเพื่อมาใส่ วางเทียนนะครับบนรถแล้วก็ วางกอง ผ้าป่านะครับ จะแห่ไปพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านเรามาช่วยจัดผ้านะครับก็มือสมัครเล่นนะครับเราไม่ต้องจ้าง เจ้าหน้าที่ที่จัดผ้าที่เขาเรียนมานะครับเราก็ มาฝึกทำกันเองนะครับ เราก็ทำกันมาได้ประมาณนี้นะครับเราก็ไม่ต้องเสียเงินจ้างเจ้าหน้าที่ เขา นะครับ ก็ดูนะครับ
เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไอ้จางมัน ประมาณ
10
10 11
มานั่งนี่
มัดตายแล้วเดี๋ยวจะหาเชือกใหม่ เดี๋ยว
แต่ซี
ครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ แต่งรถ
เต็ม
เดี๋ยวเอานั้นออก เอาแก้วออกแก้วออก
กันครัวส้มกี่มาเคลื่อนบ้านคละ
นี่แหละครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับนะ
ไม่ความจริงก็ต้องโยนลงอ่ะ
นี่แหละ ครับก็จะประมาณนี้แหละครับ การแต่ง จัดผ้าแต่งผ้าในรถนะครับรถขบวนแห่ เทียนเข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ จบแค่นี้นะครับ การจัดผ้านะครับดูแล้วก็สวยนะครับ สวัสดีครับ